ทำไมบางคนอยู่ด้วยแล้วใจสงบ หรือเขาคือคนที่เคยปกป้องเรามาหลายภพชาติ สวัสดีครับทุกคน คุณเคยไหมครับ แค่ได้อยู่ใกล้ใครบางคน ใจก็สงบลงเฉยๆ ไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่เหมือนพลังของเขาทำให้เราหายเหนื่อย เหมือนลมหายใจกลับมาเบา อยากอยู่ใกล้เพื่อพักใจ ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษเลย ในความเชื่อของคนไทยโบราณ เขาเรียกคนแบบนี้ว่า คู่บุญ คู่เกื้อ คู่ปกป้อง เป็นวิญญาณที่เคยดูแลกันมาก่อนในหลายภพชาติ บางคนเคยช่วยกันในยามลำบาก บางคนเคยเสียสละให้กัน บางคนเคยปกป้องอีกฝ่ายจนเกิดเป็นสายใยลึกในจิต เมื่อได้เจอกันอีกครั้ง ความผูกพันเก่านั้นจะโผล่ขึ้นมา ทำให้ใจสงบเหมือนกลับบ้านที่คุ้นเคย ในทางจิตวิทยา นักวิจัยอธิบายว่า คนบางคนมีพลังความปลอดภัยทางอารมณ์สูง หรือที่เรียกว่าคุณค่าความรู้สึกปลอดภัย เพียงเขาอยู่ใกล้ สมองของเราจะลดสารความเครียดลง และเพิ่มสารที่ทำให้ใจอบอุ่น ทำให้เรารู้สึกไว้ใจ ผ่อนคลาย และเป็นตัวเองอย่างธรรมชาติ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงรู้สึกดีตั้งแต่แรกเจอ แม้จะยังไม่รู้จักเขามาก่อนเลย ส่วนในทางพลังชีวิต คนโบราณเชื่อว่า วิญญาณของคนเรามีพลังสั่นของตัวเอง เมื่อวิญญาณที่เคยปกป้องกันกลับมาพบกัน พลังทั้งสองจะสั่นรับกันอย่างกลมกลืน เหมือนเสียงฆ้องสองใบที่เคยตีคู่กันในอดีต เพียงใกล้กันก็เกิดความสงบโดยอัตโนมัติ และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ คนแบบนี้มักเข้ามาในช่วงที่เรากำลังอ่อนแอ หรือกำลังต้องการพลังใจบางอย่าง เหมือนจักรวาลส่งเขามาเพื่อให้เรายืนขึ้นใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่มาเพื่อครอบครอง แต่เพื่อเกื้อกูลจิตให้เติบโต ดังนั้นถ้าคุณมีใครสักคนที่อยู่ด้วยแล้วใจสงบ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนปลอดภัยที่สุดในโลก อย่าเพิ่งมองเขาเป็นแค่คนธรรมดา เขาอาจเป็นวิญญาณเก่าที่เคยปกป้องคุณมาก่อน และในชาตินี้เขาอาจมาเพื่อช่วยให้ใจคุณกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ผมขออวยพรให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ ได้พบคนที่เป็นบ้านของหัวใจ คนที่ทำให้ชีวิตคุณสงบ อ่อนโยนและชัดเจนมากขึ้น ขอให้ทุกความสัมพันธ์นำพาคุณไปสู่ความสว่างในใจเสมอ อย่าลืมกดติดตามช่อง The Truth of Life เพื่อฟังเรื่องราวความเชื่อดีๆ ที่เข้าใจง่ายและลึกซึ้งกว่าที่คิด สาธุ สาธุ สาธุ